ประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ทางการแข่งขันนะครับ พี พี ที วี นะครับวอลเลย์บอลชาย เจ วี เอ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับผม ตอนแรกเนี่ยทางช่อง พี พี ที วี ที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดสดเนี่ย จะถ่ายทอดสดการแข่งขันเพียงแค่เกมของทีมชาติไทยแค่ สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ถ่ายผ่านทางช่องทีวีนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับทางช่องเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าภาพเรียบร้อยนะ แล้วก็ยืนยันว่าจะถ่ายเพิ่มอีกวันละ สอง คู่นะครับ จากเดิมที่จะถ่ายแค่วันละคู่เดียวนะ คู่ของไทยเนี่ย แต่ละวันเนี่ยจะถ่ายวันละ สาม คู่ แต่อีก สอง คู่เนี่ยจะถ่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ผมก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ สิบโมงเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ซาอุเกาหลี แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นแฟนของทากาฮาชิรันนะครับ รอเชียร์น้องรันกันได้ ทางออนไลน์นะครับ ผม พี พี ที วี สามสิบหก นะฮะอ่าก็
ก็ถือว่าปีนี้ก็เปลี่ยนคือไปอยู่กับ สามสิบหก ยังไงก็ ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าก็คืออย่างน้อยก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยนะครับ ในการแข่งขันรายการต่างๆด้วย โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ ก็ให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ชุดใหญ่เองก็เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยน เขาเรียกว่าไงอะ
เป็นโค้ช
เปลี่ยนทีม
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
<laughs> นี่ไง บอกว่าอยาก อยาก อยากดูแบบเปลี่ยนโค้ช นี่แหละมีโอกาสแล้วนะฮะ
เออ นี่ไงเป็นพี่ต้อไปคุมแล้วตอนนี้ ครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ อ่า คู่ไทยเนี่ย ถ่ายทางทีวีนะครับ แล้วก็ดูออนไลน์ได้ด้วย แต่อีกคู่อื่นๆเนี่ย อีกคู่อื่นที่เขาจะถ่ายเนี่ย ถ่าย ถ่ายไปทางออนไลน์นะ ทางเว็บไซต์ของเขา พี พี ที วี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ชื่อ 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 ของเขาเนี่ย พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน
ครับ
บอกว่า เจ วี เอ ตีตลาดไทยเวอร์ ไม่ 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 ไม่ใช่นะฮะ คน คนตีตลาดเนี่ยต้องบอกว่าเป็น พี พี ที วี นะครับ คืออย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ย เขาจะถ่ายแค่คู่ไทย เพียงแต่ว่ากระแสของญี่ปุ่นอ่ะ ยังไงมันต้องถ่ายเว้ย ใน ในเมื่อลิขสิทธิ์อยู่ในมืออ่ะ มันคุยกันได้ มันคุยกันเอามาอย่างน้อยออกออนไลน์ได้นะ การเจรจาเพิ่งจะตกลงกันวันนี้ คือตอนแรกจะถ่ายแค่แมตช์เดียวใช่ไหม เพราะว่า ฟีดสัญญาณจากญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะถ่ายเพียงแค่ เขาจะส่งไปต่างประเทศอ่ะ จะส่งมาแค่วันเดียว คือวันที่เจอกับกาตาร์นัดเดียว อ่ะ แต่ว่าพอทีมงานเราเดินทางไปถึงญี่ปุ่น แล้วก็ไปคุยไปเจรจา อ่ะ จนสุดท้ายตกลงว่าจะถ่ายออกออนไลน์ทั้งหมดนะครับผม อ่า ตามนี้นะฮะ แต่ แต่ผมไม่
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาจ่ายตังค์เพิ่มหรือเปล่านะ เพราะว่าสัญญาณฟีดมันมาแค่นี้ แต่ว่าไปขอเพิ่มไม่รู้ว่าอันนี้ต้อง ต้องจ่ายตังค์เพิ่มหรือเปล่า ก็ ไป ไปขอบคุณทาง พี พี ที วี นะฮะ